Turndown Bed คืออะไรนะครับ เป็นอีกหนึ่งคำถามที่ถูกถามเข้ามาเยอะมากพอสมควรนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า Turndown Bed คืออะไรนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดติดตามแล้วกดหัวใจนะครับ เวลาที่ผมมีคลิปใหม่มาจะได้ไม่พลาดกันนะครับ Turndown Bed ต้องเล่าให้ฟังแบบนี้ครับ จริงๆเนี่ย Turndown Bed เป็นวิธีที่ต้องทำเมื่อก่อน หลายๆ ปีเป็น สิบ ปีผ่านมาแล้วนะครับ เรานึกภาพนะครับ เตียงเมื่อก่อนเนี้ยเราจะปูผ้าสามผืนถูกไหมครับ มีผ้าปูที่นอนไปแล้วหนึ่งผืนนะครับ ต้องมีผ้าคลุมเตียงผืนแรกก่อน แล้วก็มีผ้าห่มที่เป็นขนๆสีเหลืองๆหรือไม่ก็สีฟ้าๆที่เราเรียกกันติดปากว่าผ้าห่มโบตันนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่ประเภทผ้าห่มโบตันนะครับ แต่ว่าเป็นยี่ห้อผ้าห่มโบตัน คนโรงแรมเรียกว่าเป็นผ้าห่มโบตันนะครับ แผ่นที่สามคือผ้าท็อปอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราเรียกการปูผ้าแบบนี้ว่าการปูผ้าสามผืนครับ แล้ววิธีการปูเนี่ยมีสามผืนใช่ไหมครับ เราเลยจะต้องเก็บมุมและเก็บท้ายเก็บทุกอย่างให้เรียบ มันเลยเป็นที่มาของคำว่าการปูเตียงต้องปูให้ตึงให้เรียบ ที่เราบอกว่าต้องโยนเหรียญบาทลงไปแล้วเหรียญบาทกระเด้งเลยนะครับ นั่นคือที่มาเพราะว่าผ้ามันไม่มีอะไรรัดนะครับสามผืนเราพับเข้ามาก็เลยต้องสอดเข้าไปใต้เตียงให้มันแน่นๆนะครับ แล้วปัญหาคือเวลาแม่บ้านปูเนี่ยก็ปูแล้วสอดเข้าไปแล้วมันแน่นมากๆ เวลาที่แขกจะใช้งานต้องออกแรงดึงนะครับ เราก็เลยมีวิธีการเปิดเตียง โดยแม่บ้านจะมาเปิดมุมเตียงไว้พับเข้ามาเป็นสามเหลี่ยมนะครับ เวลาที่แขกนอนเนี่ยเขาจะสไลด์ตัวเข้าไปนอนได้เลยนะครับ จะได้ไม่ลำบากในเวลาดึง มันตึงจริงๆนะครับ ผู้หญิงบางคนดึงไม่ออกเลย เราเลยเปิดเตียง แต่สมัยเนี้ยผ้าปูที่นอนเป็นดูเว่ใช่ไหมครับ ดูเว่ก็คือผ้าห่มนั่นแหละครับ เหมือนผ้าห่มที่เราใช้ตามบ้านผ้านวมตามปกติเนี่ย มันก็จะไม่มีอารมณ์ที่ว่าต้องปูเตียงให้ตึงแล้วโยนเหรียญแล้วกระเด้ง เพราะมันเป็นผ้านวมใช่ไหมครับ มันก็จะใช้วิธีการสอดตัวเข้าไปนอนได้ง่ายขึ้นนะ แต่เราก็ยังคงเปิดเตียงสำหรับดูเว่เหมือนกันนะครับ เราก็พับผ้าเป็นสามเหลี่ยมข้างๆ เพื่อจะสอดตัวเข้าไปนอนได้เหมือนกับการที่เราใช้ผ้าสามผืนนะครับ แต่ว่าเราอาจจะเพิ่มเข้าไปว่า เวลาเปิดเตียงเนี่ยเราอาจจะมีขนมหรือ amenity หรือว่าเป็น turn down card ไปวางไว้ให้ เพื่อสร้างความประทับใจให้กับแขกนะครับ เพราะฉะนั้น turn down ทุกวันนี้มีอยู่ไหม มีครับ อาจจะไม่ใช่เป็นจุดประสงค์เดียวกันกับการ turn down สมัยก่อน ที่เราจะต้องเปิดเตียงเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสอดตัวเข้าไปนอนได้สะดวกขึ้นนะครับ